23 มกราคม 2566 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ 2566 กำหนดการสำคัญเพื่อให้คุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนเก่านะครับ อย่าลืมใช้เงิน 2,660 บาทภายในเดือนนี้ ความจริงของมิจฉาชีพสายชาร์จนะฮะ 23 มกราคมนะฮะ วันนี้นะครับ ปี 256 นะ ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย เรื่องสำคัญที่ต้องติดตามกำหนดการตอนนี้นะครับ ทุกคนกำลังรอกันอยู่นะครับ ที่ก็คือ การตรวจสอบ คุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติในที่นี้ก็คือสัญชาติไทยมีบัตรเครดิตหรือเปล่านะครับ มีรายได้เกิน 100,000 บาทต่อปีอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้เนี่ยเรากำลังรอการประกาศในส่วนนี้อยู่นะครับ ซึ่งก็มีปลายเดือนนี้แน่นอนนะครับ ถึงแม้ยังไม่ได้กำหนดวันที่ชัดเจน แต่ ก็คือภายในปลายเดือนนี้ก็คือภายในเดือนนี้แหละ ก็จะต้องมีการประกาศนะครับว่า จะประกาศว่าใครได้หรือไม่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายท่านก็พิมพ์มาถามผมอยู่เรื่อยๆนะ ผมก็จะมีการอัปเดตให้อย่างต่อเนื่องแล้วกัน ถ้ารู้อะไรความคืบหน้าที่ล่าสุดแบบกว่านี้นะครับ ก็จะนำมาฝากกันนะฮะ แต่ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับ หลังจากที่คุณเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติแล้วนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการยืนยันตัวตน แล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการ อาจจะยืนยันตนก็คือการผูกพร้อมเพย์นะครับกับบัตรประชาชน ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยผมมีพูดไว้คลิปล่าสุดนะครับ ว่าใครมี 9 ข้อนี้เนี่ยได้บัตรแน่นอนนะ แต่คลิปนั้นเนี่ยอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดทุกอย่างทุกจุดนะครับ ที่คุณจะต้องมีและผ่านนะครับ ก็คือหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นได้นะ จะใส่เอาไว้ให้นะครับ เป็นคลิปแนะนำในคลิปต่อไปนะครับ ฝากเอาไว้นะฮะ เรื่องนี้สำคัญมากๆ เพราะว่า ถ้าคุณไม่รู้ตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะพลาดได้บัตรได้ พอคุณรู้แล้วเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ทำฉันได้บัตรนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ภายในเดือนนี้นะครับ ก็มีเงินเข้าสูงสุดถึง 2,660 บาท ไม่ว่าจะเป็นเงินในส่วนของค่า เดินทางโดยสารแรงต่างนะครับ 500 บาท รถไฟแรงต่างตรงนี้เนี่ย รวมถึงเงินที่ได้เป็นเงินที่คุณได้นะครับ เพิ่มด้วย แล้วก็เงินต่างๆนะครับ มีเงินอะไรบ้างนั้นเนี่ย อยากจะทบทวนหรือว่าไปดูนะครับ หลังวิดีโอนี้จะใส่เงินตรงนั้นเอาไว้ให้ 260 บาท 2,660 บาทนะครับ คุณจะได้ไปใช้ จะได้ไม่ถูกตัดนะ เพราะถ้าเกิดเลยเดือนนี้ไปแล้ว เงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มคนเก่านะครับ ก็จะถูกตัดไปนะฮะ แล้วก็เรื่องสำคัญต่อมานะครับ ในส่วนของ มิจฉาชีพสายชาร์จนะครับ ตอนนี้เนี่ยระบาดหนักมากนะครับ คือต้องบอกตามตรงนะครับ ว่าความจริงแล้วเนี่ย คือจริงๆแล้วสายชาร์จไม่ได้เอาเงินคุณออกนะครับ แต่แอปพลิเคชันหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่คุณไปดาวน์โหลดอะไรมาเนี่ย มันจะเอาเงินคุณออกไปได้ เพราะว่า หลักๆแล้วมิจฉาชีพจะยึดมือถือคุณนะครับ โดยเอาไวรัสหรือมัลแวร์เนี่ยมาฝังเอาไว้ผ่านแอปพลิเคชันที่คุณดาวน์โหลดนะ ดังนั้นเนี่ยความจริงตรงนี้ถ้าคุณอยากรู้ลึกกว่านี้นะครับ ผมก็มีทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดหลังวิดีโอนี้ไปดูได้นะครับ นี่คือเรื่องสำคัญที่นำมาฝากกันในวันนี้อยากจะแนะนำให้ไปดูนะครับ บัตรสวัสดิการรัฐ 9 ข้อที่คุณต้องมีเพื่อผ่านนะ ไปดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจ สวัสดีครับ